สวัสดีครับ สวัสดีเหล่านักขายของพ่อค้าแม่ขายทุกคนนะ วันนี้อยู่ใน Trailer Shop Simulator นะเกม Simulator ที่มันเป็นเกมขายของแหละ แต่ว่ามันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่าเกมขายของนั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไร Start ไปเลยนะ มาเข้ามาในเกม ผมเคยเล่นมาก่อนแล้วนะ Use the door to move between your store and basement โอ้เอาเลย เอาจริงนะ ปุ่มไม่ชินเลย G G คือ take เพราะเราจะไม่ take เอ้ยอาจจะกดผิดกดผิด เริ่มใหม่เลย อ่ะมา เอาใหม่ครับผม ไหนดูซิเขาบอกว่าใช้ประตูในการเคลื่อนย้ายระหว่าง basement หรือว่า store นั่นเอง E interact ไปที่ basement นะครับ สวย กลับไปที่ store ก่อนนะครับ เนี่ยกดปุ่มด้านบนเพื่อเปิดขายของนั่นเอง มีคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับ เรากด อ๋อไม่ใช่ กดด้านบนเพื่อไอ้นี่ เพื่อข้ามลูกค้า เนี่ยเรามีเงินอยู่ 1,100 บาทนะครับ ผมต้องทำการขายของก่อน เดี๋ยวผมต้องซื้อของมันซื้อยังไงนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ปิดร้านก่อน เดี๋ยวดาวน์รถนะครับ เดี๋ยวดาวน์รถ Product นี่ไง เราจะซื้อของพวกนี้มานะครับ นะ แม็กทั้งหมด 80 Product เราจะซื้ออะไรดี ซื้อ 1 2 3 4 5 6 7 8 มันกดยังไงนะกดชิปค้างนะครับ กดชิปค้างซื้อทีละ5นี่ซื้อไปเลย ซื้อมาเลย แบบรัวๆ พวกผักพวกนี้เนี่ยมันต้องเป็นของผสมนะครับ เรายังไม่ต้องซื้อก็ได้ ซื้อมา ซื้อมา อันนี้ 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 อ้าว เต็มละ ทำการสั่งเลย ใช่ไหม ออเดอร์เหลืออยู่ 200 บาท ทีนี้มันจะมีเมล ใช่ไหม นี่ใส่รหัสนะครับ ได้เบียร์ในราคาที่ถูกลง รหัสคือ 499 1 2 3 4 5 4 1 9 5 เอ้ยไปกดดีๆเฉย อันนี้ก็ได้มา 81 บาทนะครับ 494420 สวิตไม่ใช่ นี่ 494420 ทั้งหมด 81 บาท ถูกไหม อ้าว ไม่ถูกเหรอ อ๋อ ไอตู้ อันนี้มันเต็ม ผมลืม น่าไง ทำไงวะ เทค อ๋อ กดค้าง ลืมแล้ว ไม่ได้เล่น <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะครับ โยน อันนี้คือตู้ที่เราสั่งของนะครับ มันจะมาโผล่ตรงนี้ แล้วก็ ไอเนี่ย เราต้องย้ายไปที่บ้าน เราต้องย้ายไปที่บ้านโหผมยังไม่ได้เปิดร้านขายของเลยแต่ว่าเราซื้อของเตรียมไว้ก่อนนะครับเกมนี้จริงๆเนี่ยเราค่อยๆเปิดร้านไปก็ได้นะแต่ว่า มันจะมีสิ่งที่ เกมขายของอื่นไม่มีนะสำหรับคนที่ชอบเกมขายของเนี่ยผมว่าแนะนำเกมนี้สนุกนะครับแต่ว่าผมจะบอกแล้วกันว่าทุกๆ5วันนะครับ เราจะต้องทำการจัดการกับพวกมาเฟียที่มาถล่มร้านเรานั่นเอง บอกเลยว่า สนุกมากแล้วผมกดผิดอันโอ้ยเดี๋ยวไฟห้องนี้ปิดไว้ก่อนครับ ไฟต้องห้ามเปิดนะครับไม่งั้นเจ๊งอ้าวมีคนมาปาของใส่ซะละไหนผมเอาใหม่สิ เมื่อกี้ผมใส่ไปแล้วใช่ไหม กดเรียบร้อย1อันมันต้องมีช่องว่างนั่นเอง เบรนเดนอันนี้ลบทิ้งไอ้ลบทิ้งซื้อไปแล้ว ลบทิ้งโอเค ออกแล้วก็ ไปที่ตรงนั้นอีกที่นึงนะครับ เพื่อเอา นี่เราสามารถ จุ่มของระยะนี้ได้เลยโดยไม่ต้อง ห่วงว่ามันจะไม่ได้นะครับ นี่กดตรงนี้ด้านล่างเราก็จะมีของออกมาเพียบครับผม วาง เดี๋ยวผมเปิดร้านก่อนเปิดร้านเปิดนะสวัสดีครับลูกค้า อยากได้อะไรก็เชิญเข้ามาเลย เพราะผมสต็อกของไว้แล้วเพียบนะครับ มา ได้เวลาเปิดร้านครับผม โยนเก็บไว้ก่อนอันนี้เราต้องเอาไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆสอนทุกคนเล่นนะครับเผื่อใครอยากเล่นนะครับสามารถหาซื้อได้ใน Steam นะครับราคาไม่แพงนะประมาณ100 กว่าบาท200มั้งผมไม่มั่นใจเหมือนกัน อ่ะอยากได้เควาส3อัน โยน แล้วก็วิธีการให้ของลูกค้านะครับ เนี่ยไม่ต้องรอสอนเลยกดคลิกปุ๊บ ให้เลื่อนลูกกิ้งนะครับเห็นไหมเราสามารถเลื่อนลูกกิ้งเพื่อเอาไปไกลๆได้แล้วเราก็เห็นไหมเลื่อนมันก็จะได้เลยแต่วิธีแนะนำนะครับ จับแล้วก็เขวี้ยงออกไปเลยง่ายกว่า <laughs> แบบนี้ไวกว่า นะ ผม ขึ้นราคาหน่อยไหม Management Advanced Management ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ 5% เดี๋ยวยังก่อนดีกว่าเดี๋ยวรอค่าความอันนี้ของร้านเพิ่มขึ้นเยอะก่อน สวัสดีครับลูกค้ารับอะไรเอ่ย รับเบียร์กับ roast beef นะครับเบียร์คืออันนี้ ขว้างไป roast beef นี่อันนี้หรือเปล่าอันนี้หรอ อุ้ยลืมเกมนี้ต้องกินอาหารนะครับ ระวังดูตรงแถบอาหารของคุณด้วยนะมันจะลดทำถ้าหากอาหารหรือน้ำน้อยเนี่ยมันจะทำให้ไอ้นี่นะครับเห็นไหม you want to drink ละมันจะทำให้ vision ในการมองเห็นเนี่ยแย่ลงนั่นเองเพราะนั้นเราต้องกด อะไรวะ take แล้วก็ ดื่ม อร่อยดื่มน้ำเปล่าเนี่ยดีสุดแล้ว ดื่ม เยี่ยม เรียบร้อยอ๋อใช่ของถ้าไม่เอามาตั้งโชว์นะครับ คนจะไม่ซื้อกันเพราะเราต้องเอาของ1ชิ้นมาตั้งโชว์ก็คือจับขว้างไว้อย่างงี้แล้ว กาแฟขว้างไป วางดีๆวางดีๆวางดีๆเดี๋ยวมีคนบอกพี่มึงวางดีๆดิครับครับ วางดีๆอันนี้เอาอะไรเอ่ย roast beef กับเควัสเอ้าผมไม่มี roast beef แล้วอ่ะ ผมไม่ได้ซื้อมาด้วยสิ นี่ไม่มี อ๋อและอย่างนะครับสินค้ามีวันเน่านะครับทุกคนเราซื้อของมาไว้เยินไปเนี่ยไม่ได้นะครับ ค่าชื่อเสียงลดเลยเบียร์เบียร์เบียร์ผมมี เบียร์มีเบียร์มีอันนี้นม ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อนไอศครีมตั้งแล้วชีสมา ตั้งไว้เบียร์มีสต็อกมี โอเคอะขนมปังกลมนะครับ ตั้งไว้มาครับมา round bread round bread round bread นี่ขนมปังกลมหรือเปล่า เรียบร้อยมา เริ่มติดมือแล้วครับเดี๋ยวเล่นไปสักพักเนี่ยเราจะเริ่มชินมือเองนะครับเกมนี้ไม่ยาก ที่เป็นกระป๋องกระป๋องนี่10สั่งอย่างละ5ก่อนไหม ผมตังถึงเปล่าเนี่ย บาสเกต313 บาท เหลือ13 บาท เอาซะจนเลย นะผมไปเอาของก่อน อันนี้อะไรอ่ะ ฮะแบตเตอรี่ โอ้ ผมสั่งแบตเตอรี่มาด้วยหรือ อันนี้อาจจะต้องใช้ในอนาคตนะครับเอาไว้ใส่อะไรล่ะเอาไว้ใส่ในไฟฉายนะครับ water เอาไป เดี๋ยวผมต้องกินแล้ว แต่ขายของก่อน เอาไป อันนั้นไปที่ร้านค้าครับ ปึ๊บกด เอารถไม่มาด้วยฮัลโหล ต้องทำไงต้องทำการทิ้งก่อน โอเคแล้วก็ไปที่ร้านค้า อ๋ออย่างนี้โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ อันนี้ผมต้องเก็บกินก่อนครับ1อัน กิน อร่อยเหาะ กิน1อัน กิน เยี่ยม ดื่มขว้างไป เก็บมาขว้างไป แล้วก็ไปที่อันนี้ โอเคเรียบร้อยครับมา flatbread นี่อันนี้ แล้วก็เควาสนี่ร้านผมมันจะรกหน่อยนะครับ ไม่หน่อยละรกมากๆเลยอันนี้ทิ้งไว้นี่ก่อนอันนี้ของกินนะของกินผม แล้วก็กล่องที่ไม่ใช้ให้เอาทิ้งไว้ตรงนี้นะครับเพื่อมันจะได้เอาไปทิ้งให้ได้นะ นี่แค่นี้คุณก็สามารถเล่นเกมนี้ผ่านได้โดยอย่างง่ายแล้วนะ bottle of milk แล้วก็ milk เหรอครับนี่คุณจะสั่งนม2อันทำไมวะ นี่ไงนม2อัน เดี๋ยวผมเอานี่ก่อนตู้เย็นเปิดได้นะครับทุกคนนี่ เราสามารถเอาเนื้อเนี่ย มาเก็บไว้ได้นะครับเพื่อที่จะ ให้มันอยู่ได้นานนั่นเอง ไม่งั้นเนี่ย ดื่มก่อนดื่มก่อน ช่วงแรกๆก็รอลูกค้าเข้าร้านนะครับ ลูกค้ายังไม่ค่อยมา โยนไป เพราะถ้าเราเอาของบูดไปขายลูกค้าเนี่ย ลูกค้ามันจะไม่พอใจนั่นเอง ฮะประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เงินไม่ค่อยมีครับ อ๋อผมเก็บนี่ก่อน สต็อก นี่ไว้นี่ เอาสต็อกอันนี้ ไว้นี่ ผมดูซิมีเมลเข้าใหม่ไหม เมลไม่เข้าฮะ น่าจะต้องรอเป็นวันมั้ง ไอไฟนี่เปิดก็กินไฟนะทุกคน เราต้องจ่ายภาษี จ่ายค่าน้ำค่าไฟเป็นวันนะครับ โอ้โหเกมแบบ ช่วงแรกคือเก็บเงินเหนื่อยมาก เอ้ย ของ นี่คือปัญหาของการไม่จัดของไว้ที่ร้านนะครับ เควัตมิว เควัตมิวมิวหรือ bottle วะ bottom วะ bottom milk ด้วย bottle bottom อะไรหรอ coffee bean coffee bean สวย อ่ะไหนก็ว่างจัดหน่อยแล้วกัน วางจะได้หยิบง่ายๆนะครับ วาง วาง เสียงกินแบบสะใจมาก เฮ้ย เก็บนี้ผมหมดยัง เฮ้ยหมดแล้ว เก็บนี้ผมหมดผมต้องไปซื้อเพิ่ม นี่มิวก็หมดแล้ว อ๋อจะหมดแล้วเดี๋ยวนะผมอ๋อผมไม่ได้เอาตั้งเหรอ ผมก็ว่าทำไมไม่มีใครซื้อน้ำตาลผม เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาไป เอาไป โยนโยนแล้วก็ ทิ้ง ทิ้ง โยน <laughs> ขายของแบบ new day ข้ามวันใหม่แล้วนะครับ ขายของแบบวางพื้นอ่ะทุกคน <laughs> สกปรกสกปรก ไม่เป็นไรเราไม่ได้กินฮะ เบียร์เฮ้ยเบียร์ผมมีเยอะเบียร์ผมมีเยอะมีเยอะอยู่ไหนวะ หมดแล้วบ่ หมดแล้วอ๋อใช่ใช่ ข้ามวันครับเรามาดูเมลนี่อันใหม่ มาเลยครับ49 2223 102 บาท service อันนี้ค่าไฟ <laughs> ค่าไฟ492223เท่าไหร่นะ กี่บาทนะ100เท่าไหร่นะ102 บาทนะครับ102 บาทกดจ่ายเงิน จากนั้นก็ขายก่อนขายก่อนขายก่อน1คน sugar milk หมดแล้วนะครับ แล้วก็ roast beef 2อันอ้าว roast beef หมด ไม่เป็นไรเราต้องเอาของที่สำรองไว้ ในตู้เย็นมาขายให้มัน เฮ้ยวาง ทิ้ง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  ทิ้งแล้วก็ไปที่ร้านค้าเพื่อเอา สินค้ามานั่นเอง เยี่ยม กลับบ้าน เอามา แล้วก็ นมตั้งไว้มีอีกอันหนึ่งด้วยครับ อีกเมลหนึ่งนะครับอีกเมลหนึ่งเมื่อกี้ผมอันนี้ไปละเรียบร้อยนี่เพียบเลย174 บาท 490707 490707 174 บาท โอเค enter ไป พร้อมกับ จ่ายค่าไฟนี่จริงๆตอนแรกมันควรใช้อย่างอื่นนะไม่ควรใช้นี้เพราะว่า เราจะเสียเงินกับค่าไฟเยอะมาก เยอะเยอะแล้วไงครับ <laughs> เยอะเยอะแล้วไง ผมขายของนะได้เงินเยอะกว่านี้อีกนะจะบอกให้ นี่เลย มาครับ ไหนผมอยากได้อะไร salt chip โซดา salt chip โซดา water water มี water มี water แล้วก็ โอ้ยไม่ทันมันหนีไปก่อน ตรงนี้เปื้อนด้วยตรงนี้อีก ใครมาเอาของมาปาใส่วะเนี่ย salt chip น้ำ ดื่ม ซอสเศษ น้ำตาลโอ้โหซื้อเยอะให้คนนี้ น้ำตาลแล้ว ก็ เลเกลือเรียกเลนี่แหละ เรียกยากจริงเลย อ่ะ ก็สำหรับ Trailer Shop Simulator นะครับก็ประมาณนี้แหละครับไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะก็คือเกมมันก็เล่นเรื่อยๆจนกว่าจะถึงวันที่5เดี๋ยวถ้าไงวันที่5มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผม skip กลับมาอีกทีแล้วกันนะคะเดี๋ยวไว้ผมต้องไปเล่นก่อนไม่งั้นนี่โอ้โหนานมากกว่าจะถึงวันที่5เนี่ยเหนื่อยนะครับ ก็ เดี๋ยวขอ skip ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันตอนวันที่5ครับ วันที่4นี่ทุกคน อีก23ชั่วโมงนะครับนี่นับเป็นวิได้เลยเห็นไหม อีกถ้าทุกๆ60วินาทีนะนับเป็นวินาทีก็เท่ากับ1ชั่วโมงในเกมนะครับนี่ผมจัดร้านใหม่ด้วยเป็นไง แล้วตอนนี้ผมก็ซื้อปืนมาแล้วนะครับนี่เตรียมพร้อมเรียบร้อยปืน1กระบอกพร้อมกับแม็กอีก3แล้วก็นี่มีอันนึงนี่มี4อันนะครับเอาไว้เตรียมพร้อมทุกคนอาจจะงงว่าเอ้ย พี่ซื้อปืนมาทำไมเนี่ยเดี๋ยวได้รู้ฮะเดี๋ยววันที่5เดี๋ยวรู้เรื่องเลยว่าจะซื้อปืนมาทำอะไรนะครับอ๋อใช่จ่ายบิลก่อน อันไหนวะอันนี้จ่ายค่าไฟนะครับ16ชั่วโมงอ่ะทุกคนอีกนานเลยกว่ามันจะข้ามวัน แล้วผมวางไม่ได้ มันอันนี้อะไรเนี่ยมันเริ่มทำไมเริ่มรู้สึกเริ่มรกละ เริ่ม <laughs> รกเกินไป วางดีๆก่อน วางดีๆวาง ดีๆโอเค เดี๋ยว ผมอาจจะข้ามนะเพราะว่ามันอีกนานเลยอ่ะเดี๋ยว ไว้แบบใกล้ถึงแล้วแบบค่อยตัดมาอีกทีแล้วกัน มา1ชั่วโมง40อีกแค่40วิกับอีก60 100วิครับ100วิสุดท้ายประมาณ1นาทีกว่า นะครับเราจะเข้าสู่สงครามกันแล้วตอนนี้ผมต้องขายของก่อนเอาเงินให้เยอะๆแล้วเดี๋ยวจะลอง อัพเกราะดูดีไหมนะ เกราะมันมีไหมมันไม่ใช่เกราะมั้งเดี๋ยวนะ
Oh.
ตรงเนี้ย
Hmm.
มันมีไม่ใช่ service ไม่ใช่ อันไหนวะ technical นี่ไง อ๋อมันคือ ซ่อมอ๋ออันนี้มันคือเครื่อง ขายของอัตโนมัติ ใช่ เครื่องขายของอัตโนมัติน่าจะไม่ต้องยังไม่ต้องซื้อครับยังไม่ต้องซื้อ เอาอยู่ไหนวะอยู่นี่ Ross K Was มา Ross Beef Ross Beef อยู่นี่ Ross Beef เดี๋ยวผมเติมน้ำตัวเองก่อนปึ๊บเอาให้อิ่มๆนะครับเอาให้อิ่มๆแล้วก็อาหารด้วย
Oh. Oh.
จะหมดเวลาแล้ว ดื่มดื่ม ดื่ม ทีนี้เอา ผมว่าผมเอานี่ทิ้งก่อนดีกว่า เอาอันนี้ วางไว้ก่อนแล้วก็ กระสุนปืนอยู่นะอยู่นี่นี่ เทคมา25วิ เดี๋ยวขอขายนี่ก่อน ชีสชิปเบียร์ชีสชีส ชีสชีสพอจะถึงแล้วเริ่มลนแล้วเริ่มลนแล้วชีสชีสผมอยากชีส ชีส chips chips แล้วก็เบียร์เบียร์9วิ 9วิว่ะ
Oh.
รอดอยู่รอดอยู่
Oh.
รอดอยู่รอดอยู่อย่าพึ่งอย่าพึ่ง รอดอยู่แหละมา01ยังอ้าว อ๋อยังเหรอ อ๋อยังไม่ใช่วันนี้เหรออ๋อหมดวันนี้ใช่ไหมโอ้ยเราก็ตื่นเต้นโถเอ้ยจำผิดวันปะโถ โอ้ยทุกคนครับรอไปอีกวันหนึ่ง ยาวๆ เดี๋ยวไว้ใกล้ถึงตัดไปทีไอเราก็นึกว่าวันที่5เพราะมันบอกว่าทุกๆวันที่5หรือผมจำผิดวันวะหรือไม่ใช่ใช่ไหม ผมจำผิดวันเหรอจำผิดวันจริงด้วยนะครับโอ้ยเกือบ1ชั่วโมงแล้วเนี่ยนั่งดูคนอะไรจับของมาโยนให้ลูกค้าเนี่ย1ชั่วโมงเนี่ย
Hmm. Oh.
เกินไปนะครับเกินไปมันมากเกินไปนะครับอีกอย่างเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อไปซะก่อน เพราะนั้นแล้วเดี๋ยวค่อยตัดมาอีกทีแล้วกันนะครับ ไว้มาเจอกันใหม่นะครับ มากลับมาแล้วทุกคนวันที่5ของจริง กับอีก2ชั่วโมงสุดท้ายนะครับแล้วก็ดูของ จะหมดแล้วพร้อมกับตังค์ผมเป็นไง 4,000 บอกเลยว่า ผมขายของนานมากนะครับแต่อีก1วันเนี่ยแบบนั่งขายรัวๆเลยแล้วตอนนี้เนี่ยคืออีกแค่นี่ฮะ อีกแค่120วินาที มันก็จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วนะครับอันนี้ของจริงแล้วอันนี้ของจริง รอบที่แล้วนี่โอ้โหเราก็ตื่นเต้นเก้อไปเลยผมว่านะมันต้องมีของที่จำเป็น อีกนิดหน่อยนั่นก็คือ1นี่ กระเป๋ามาก่อนแล้วก็ยาครับยาขอสัก3ขวด ไอ้นี่ขอเพิ่มอีก6ไปเลยนี่เป็นไง ไหวปะวะเนี่ย ไปอันนี้ยังไม่ใช้นะครับมันเป็นการ์ดลดราคานะครับกด G นี่ไง ปึ๊บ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  ครบพอดีไปแหละพอดีด้วย ไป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  อีก60วิครับผมต้องไปเตรียมตัวก่อนที่บ้าน เปิดไฟไว้เลยครับเปิดไฟไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องหลบตรงนี้นะครับ เป็นจุดเดียวที่ เราจะหลบได้นั่นเองวางไว้นี้ มาพร้อม น้ำดื่มน้ำก่อน ต้องอิ่มนะครับเดี๋ยวของเนี่ยเดี๋ยว ค่อยๆขายไป ฉีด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 ผมฉีดทำไมวะเดี๋ยวมันก็มายิงกระจกพังอยู่ดี เอาว่ะ15ผมเตรียมตัวเลยเรื่องวะเนี่ยเดี๋ยวอยากได้เงินอ่ะอยากได้เงินอยู่ อยากได้อยู่10 วิ10 วิ10 วิ ไปครับทุกคนหลบ ถือปืน รอ4 3 2 1มานี่ไงเห็นไหมทุกคนได้ยินเสียงไหมครับโอ้โหยิงนี่ไง นี่ นี่เอ้ยหลบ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  อย่า นี่ไงยิงโดนปะเนี่ย เฮ้ยมันไม่โดนปะเนี่ย อ้าวกระสุนหมดใส่กระสุนนี่ดูท่าใส่กระสุนซะก่อน ยิงไอ้โดนแล้วโดนแล้วโอ้ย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 หลบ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  ยิง นี่ไง1 คน 4 นัดเลยเหรอ แล้วมันจะไปยิงไงอ่ะ นี่1 2กระสุนหมด เฮ้ยกระจกยังไม่แตกว่ะดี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 กระจกผมหนามาก กระจกผมหนามาก หนามาก เองมันยิงร้านชาวบ้านเขา เหรอฮะ ตายไป เดี๋ยวนะกระจกมันไม่แตกให้ใช่ไหม มันปรับใหม่เหรอแล้วผมจะยิงมันยังไงอะ โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่ไง1 2เฮ้ยมันคนกระจกแตกนะเอาจริง ผมทำอะไรผิดวะ ปิดก่อน นี่ไง นี่ไง นี่ นี่3 4สุดท้ายว่ะ โอ้โหดูมุมยิงผมดิ นี่โดนยิงได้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 แล้วก็ ตายไป เรียบร้อยครับ จบสิ้น จบสิ้นบอกว่าจบสิ้นยังไงจบสิ้นยังไง เรียบร้อยครับ เลือดลดไปนิดนึง ดื่มยาสักหน่อยไหมดื่มหน่อยดื่มหน่อย เปิด นี่ไงกรอกเป็นเม็ดเลยเลือดเพิ่ม50เป็นไงทุกคน นี่แหละครับคือเกมที่ดีโอ้โห นายไม่ดูกระจกฉันหน่อยเลยเลือดเต็มขนาดนี้ ขายของฮะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เคลียร์ลูกค้าเสร็จปุ๊บเคลียร์โจรเสร็จปุ๊บลูกค้าก็เดินมาซื้อของต่อแต่ตอนนี้ผมต้อง อะไรนะต้องกดตรงไหนนะ service จ่ายนี่ก่อนแล้วก็เทคนิคนะครับ อ๋อมันยังไม่พัง มันอีกนิดนึงป่ะ ซ่อมเลย กลับมาใส่ไหมกิ้งเหมือนเดิม สุดยอด เดี๋ยวเป็นโอ้โห คราบเลือด โอ้เงินหายเบิด อ้าวหมด อ้าวหมดอีกเติม คลิกขวา change charge สิครับ ชาร์จหรือ change วะ ชาร์จนะครับชาร์จ ยานะเข้าใจไหมยิงหน้าหงายเลยนะ โซดาไปหมดแล้วครับสำหรับเกมนี้ก็ เกมนี้มีคอนเทนต์แค่นี้เองนะจริงๆคือมันจะมีอย่างอื่นเพิ่มก็คือเรื่องของการทำเตานะครับตู้เย็นเพิ่ม ทำพวก ไอ เป็นแรป ไก่แรปวัวนะ เหมือนที่แบบ KFC อุ้ยพูดไม่ได้นะเหมือนที่ร้านขายของเขาทำกันนะครับก็คือเป็นเราต้องเอาเนื้อมาย่างมาอะไรแล้วก็ทำแรปขายลูกค้าซึ่งอันนั้นราคาดีมากแต่มันทำนานครับ นะก็สำหรับ อะไรนะชื่อเกม Trailer Shop Simulator นะครับก็ มา part เดียวพอแล้วนะครับมันไม่มีอะไรให้เล่นแล้วนะครับเล่นแค่นี้แหละก็คือ ก็ถ้าคุณอยากลองเล่นก็ลองเล่นได้นะครับแล้วก็ลองดูว่าจะเอาชีวิตรอดได้ กี่วันนะครับเพราะว่าหลังจากเนี้ย คนมันจะเริ่มไอ้พวกมาเฟียที่มาถล่มร้านเราอะ่ะมันจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเว้ยแล้วมันจะแบบ มาแบบโอ้โหมาเป็น10 กว่าคนอย่างเงี้ยยิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่หมดสักทีต้องใช้ปืนกลสู้กับพวกมันนะครับไม่งั้น สู้ไม่ได้นะครับสู้ไม่ไหว นั่นแหละนะครับก็สำหรับTrailer Shop Simulator ขอจบเพียงเท่านี้นะครับชอบกดไลค์ไม่ชอบกด Dislike แล้วเจอกัน บอกว่าแล้วเจอกัน แล้วเจอกันแล้วเจอกัน